สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะค่ะป้าออมา ตามนัดอย่างเคยนะคะซึ่งป้าออก็ตั้งจุดเป้าหมายไว้ว่า1วันออกกำลังต้อง1ท่านะคะเพื่อที่จะเอามาแบ่งปันแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ออกกำลังกายกันนะคะค่ะวันนี้ป้าออพาเพลินๆนะคะเอาภาษาใต้มั่งก็ดีค่ะ จะมาออกกำลังวันละท่าให้กับเพื่อนๆนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้ดูนะคะว่าป้าออจะออกท่าไหนนะคะมาดูกันเลยว่าวันนี้ท่าที่ป้าออจะออกก็สืบเนื่องมาจากท่าเมื่อวานและก็มีเพื่อนๆบอกว่าเนื่องจากหยุดอยู่บ้านนานแล้ว รู้สึกว่าพุงจะออกเอวจะออกเขาขอท่าลดสะเอวกับลดหน้าท้องแต่วันนี้ป้าออก็จะให้ท่าลดสะเอวก่อนก็คืออย่าให้มันมีไขมันนูนอย่าให้มันเป็นห่วงยางค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าออวันนี้ก็จะคึกคักแนะนำ การลดสีข้างด้วยได้สีข้างด้วยและก็ได้สะเอวด้วยนะคะค่ะสืบเนื่องจากท่าเมื่อวานนะคะค่ะ ก็เอาแบบนั่งก็ได้แบบยืนก็ได้ค่ะเดี๋ยวป้าออก็จะทำแบบนั่งให้ได้ก่อนค่ะแต่ขอแนะนำก่อนว่าตอนที่ยกมือสุดนะคะ ต้องอย่างเช่นวันนี้นะคะป้าออทำแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สุดเลยค่ะอันนี้จออาจจะไม่เห็นฝ่ามือฝ่ามือเราให้ตรงให้ตรงอยู่อย่างนี้นะคะปึ๊บลำแขนเราจะได้ตรงค่ะแล้วลำแขนเนี่ยต้องแนบกกหูนะคะอย่ามาข้างหน้าหรืออย่าไปข้างหลังเกินนะคะก็ให้แนบที่หูนะคะแบบนี้ค่ะตรงขึ้นไปชึบ ตรงแบบนี้ค่ะชึบ เราเริ่มเลยนะคะค่ะจับไว้ที่จับไว้เพื่อต้องการความมั่นคงนะคะ คือท่าที่เราออกเราก็ต้องดูดีดูสง่าด้วยนะคะเบาะแบะแล้วก็ดูไม่ดีค่ะการออกกำลังกายเพื่อเสริมบุคลิกภาพด้วยนะคะค่ะจับปุ๊บแล้วก็ขึ้นค่ะ แล้วก็ลงใช่ไหมคะแต่วันนี้เราเพิ่มนิดเดียว ขึ้นอย่างนี้ปะแล้วเราก็เอนไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็กลับที่ เข้าที่นี่คือท่าเข้าที่นะคะปุ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะทำแบบช้าๆนะคะเพราะว่าวัยแบบเรานั้นเคลื่อนไหวไวๆไม่ได้มันจะเวียนหัวค่ะมันเวียนหัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สังเกตนะคะ ตรงนี้มันจะตึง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 เป็นการยืดส่วนนี้ด้วย แล้วก็กลับที่ค่ะกลับมาเพื่อตั้งหลักนะคะ กึ๊บ เอ็นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตั้งหลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าใครสามารถที่จะลงไปได้เยอะนะคะ มันก็ตึงเยอะดีค่ะ แต่ให้แขนตรงมือตรงไว้นะคะ กลับมาค่ะ ไปอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปช้าๆค่ะ จะเหยียดไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาค่ะ ยืดแขนตึงค่ะ ไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แขนตึงนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการยืนทำบ้างนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มทำป้าออแนะนำก่อนนะคะ วิธีการยืนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าออจะให้เห็นเท้าด้วยนะคะ ค่ะ การยืนเรายืนให้มั่นคงค่ะ โดยเอาเท้าไปข้างหน้าเพื่อตั้งหลักให้มั่นคงนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปั๊บ ปั๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปั๊บ ปั๊บ ยืดตึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปึ๊บ อ้าว one two three four five six seven eight nine ten อ้าว อ้าว ภาษาจีน เจ๊กหนอซาสี่เฮาลักฉิกโอยเก้าจัก อ้าว ภาษาจีนกลาง 一二三四五六七八 ตึงไว้ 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 จิ๋วสือ เราตึงไว้ แกล้งมัน แกล้งมันนะคะ ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้แล้วก็เอี้ยว แล้วก็นับ ทำไมถึงต้องนับ เพราะว่าต้องการที่จะยืดสีข้างตรงนี้นั่นเองนะคะ ต้องการที่จะยืดสีข้างค่ะ เราก็จะได้ทั้งเอวและก็ทั้งสีข้างนะคะ อุ๊ย ทำไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ค่ะ ใครที่สามารถทำนานได้ก็ทำไปค่ะ ค่ะ ดังนั้นวันนี้ป้าออก็มาขอแชร์นะคะ มาขอแชร์สิ่งที่ดีๆ เพื่อสุขภาพให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ป้าออก็ขอลาที่นะคะ ขอลาแล้วนะคะ ขอลาแล้ว ภาษาใต้ก็คือขอลาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ออกกำลังวันละท่ากับป้าออนะคะ ติดตามป้าออค่ะ